ขับรถอ่ะ
เฮ้ย ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยนะ เริ่มท้อกับชีวิตแล้วดิ โทรหาไอชุนแล้ว เดี๋ยวมันก็มา นายไม่ต้องเครียดนะ ก็ไม่ได้เครียดหรอก แค่ท้อกับชีวิตช่วงนี้เฉยๆน่ะ
เอาเลย
ไม่เครียดก็ดีแล้วล่ะ คิดว่าไม่ได้รู้สึกไปเอง ช่วงนี้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ตั้งแต่ต้นปีเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ ต้องเข้ามาอยู่โรงเรียนที่นี่ ความแตกที่เป็นผู้หญิง ทางที่ไม่เคยเกิดเรื่อง ขึ้นเลย ตั้งแต่ใช้ชีวิตแบบนี้มา ไหนจะความซวยยิบย้อย แบบวันนี้ หรือว่า
นึกว่ากำลังจะตื่น
จะเป็นเพราะ
เนอะอ๋อกำลังจะนอน
เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนซีซั่น2 EP ที่52 ตอน ไม่นะ
อ๋อกำลังจะนอนเสียงยายมา
คิดมากคิดมากคิดมาก นี่มันสมัยไหนแล้วไม่ใช่หรอ
นะ
ไม่ใช่หรอ
นะ
ว่าแต่เมื่อกี้รู้สึกแปลกๆ เหมือนประจำเดือนจะมาเลยแฮะ แต่คงไม่ใช่หรอก น่าจะตั้งหลายวันกว่าจะมานี่ อย่ามาเลยได้โปรด นายนี่โกหกไม่เก่งเลยนะซีน ละเรื่องอะไรหรอ ที่บอกว่าไม่เครียด แต่จริงๆก็กังวลอยู่ใช่ไหมล่ะ หรือเพราะว่าอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เลยกลัวฉันทำอะไร กว่าจะกังวล จะว่ากังวลมันก็ไงเดีย ไม่ เกี่ยวกับเรื่องที่กังวลตอนนี้เลย นายไม่ต้องห่วงหรอก เอาอีกแล้ว ชอบบอกไม่ให้คนอื่นเป็นห่วง แล้วนั่งกังวลอยู่คนเดียว ก็เข้าใจอยู่หรอกว่าบางเรื่องเธอพูดออกมาไม่ได้ เวลามีอะไรเลยชินกับการเก็บไว้ในใจเสมอ แต่ ก็อยากให้ปรึกษากันบ้างก็ยังดี หรือว่าเราควร เคยอ่านเว็บตูนเรื่ององครักษ์หญิงจำเป็นหรือเปล่า คิดว่าไม่เคยนะ ทำไมหรอ เมื่อก่อนเคยอ่านอยากเล่าให้นายฟัง ฮ่าอารมณ์ไหนของนายเนี่ย ฉันแค่รู้สึกว่ามันคล้ายกับชีวิตนายดีน่ะ มันเป็นเรื่องแบบไหนหรอ ก็ มีสาวชาวบ้านคนหนึ่ง เธอต้องปกปิด ตัวตนว่าเป็นผู้หญิง เพราะเธอเป็นนักลอบสังหาร สมัยนั้นผู้ชายส่วนใหญ่จะมองเพศหญิงเป็นเครื่องสนองตัณหา และเพศที่ถูกเอาเปรียบได้ง่าย เธอจึงปลอมตัวเป็นชาย เพื่อที่จะได้ทำภารกิจลอบสังหารเจ้าชายได้ ลอบสังหารเจ้าชาย เดี๋ยวสิ แต่สุดท้ายนางก็ดันทำเรื่องที่บอกว่า
ต้ารายงานตัว
นางก็ทำที่บอกว่าคลาชีวิตฉัน จนได้เป็นองครักษ์ของชายเฉยเลย หมายความว่าไงกัน นาย จะสื่ออะไรกันแน่นะเว หรือว่า
ต้า
ฉันน่ะ ชื่นชมนางเอกในเรื่องมากเลยนะ เขาเก่งสุดๆเลยนะ การปลอมตัวเป็นชายไหนจะเรื่องลอบสังหาร คงมีความกดดันเต็มไปหมด ถ้า
อันนี้ใช่ไหมที่พี่ทำข้าตายอ่ะ
ในชีวิตจริง มีคนต้องใช้ชีวิตแบบนี้อยู่
ใช่เลยใช่ใช่ใช่
เธอคนนั้น คงเป็นคนที่เข้มแข็งและเก่งมากแน่ แล้วตอนจบเรื่องนี้จะเป็นยังไงหรอ นั่นสินะก็เจ้าชาย ก็รู้ความจริงเรื่องที่เธอว่าเธอเป็นผู้หญิง หลังจากนั้นฝ่าอุปสรรคต่างๆมามากมาย สุดท้ายก็ได้ครองรักกัน อย่างมีความสุข
พอละ พอละ
หรือว่าเว รู้แล้วงั้นหรอ ซีน
ขอเหรียญหนึ่งเหรียญ
เดี๋ยวก่อน แบบนี้มันค่ะคือฉัน
ร้อยอ่ะ 100
คือ เอ๊ะ กว่าจะมาได้นะนายอะ มัวทำอะไรอยู่เนี่ยเราตั้งนาน หรอ
200 200
ว่าแต่แวะนู่นนี่อยู่ละสิใช่ไหมใช่ไหม เข้ามาตอนนี้ทำไมวะ
เมื่อกี้พ่อทิ้งกล่องยาไว้ตรงไหน
ก็นะ อากาศก็ร้อน
ตรงนั้นเลย
โรงเรียนก็ใหญ่ ให้วิ่งมาคงไม่ไหวไหมวะ ไม่ได้สำคัญกับฉันขนาดนั้นซะหน่อย ฮะ เบาๆสิ ละลืมตัว ว่าแต่แน่ใจจริงๆนะว่าไอเวรู้ความจริงของนาย จริงๆฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อาจจะคิดไปเองก็ได้มั้งซีน อย่าคิดมากเลยนะ ก็อาจจะใช่แต่ว่าคงเป็นคนที่เข้มแข็งและเก่งมากแน่เลย ซีน หรือว่ามั่นใจจริงๆว่าหมอนั้นพูดอะไรกันแน่ พี่ซีน อย่ากังวลเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันหาทางช่วยเรื่องนี้เอง ไม่ต้องคิดมาก แต่รอฉันแข่งเสร็จก่อน
ดูสีชมพูจริงด้วย
โอเคไหม คุณพ่อ
ดูสีชมพูจริงด้วย
โอเค งั้นไปนั่งรอก่อนนะ สู้ๆนะซีน ชนะสีเขียวให้ได้ ครับครับ รู้สึกแปลกๆชะมัดเลยแฮะ หรือว่าเมนจะมาจริงๆ แต่มันจะมาเร็วขนาดนั้น อีก10 นาทีจะเริ่มการแข่งขันระหว่าง แข่งขันบาสระหว่างสีชมพูกับสีเขียว นั่นเลยเหรอ พาม นักกีฬาโปรดเตรียมตัวข้างสนามอะ เอาจริงดิกางเกงเลอะจริงด้วยทำไงดี ต้องรีบเช็ดก่อนใครเห็น งั้นเดี๋ยวเช็ดไปก่อน
ตายแล้วเนี่ยรีบดิโอ๊ย
ไม่มีเหรียญ
เร็ว
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตรงนี้นายเลือด เฮ้ย หรือว่าแต่ตอนนี้นายเป็นในนั่นอยู่เหรอ
จ้า
ค่ะ คือ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ไม่เดี๋ยว
To be connect เซนเดียวคือ
ก็เอา
ว่านะ ฟังก่อน ขอบคุณที่อ่านจนจบนะคะ โอเคนะคะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
หนาวอ่ะ หนาวอ่ะของพระโอ้
มังงะเกมเมอร์ด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้น้องพลอยไม่มาอ่านนะคะ เพราะว่าน้องพลอยจะตายไปแล้วนะคะ โอเคค่ะค่ะ
กูยังไม่ตาย
อะไรนะ
บาไม่มีอะไร
โอเคค่ะ บ๊ายบาย